เหมือนกันนะครับ เราอาจจะเครือเดียวกัน ทุกทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามาเรียนผมใช้เวลาเรียนปีห้าหกนั้นรุ่นสามสิบ สามปีถึงจะบำบัดคนได้ เพราะว่าไม่มีพื้นฐานนวดไม่มีอะไรชีวิตมันเปลี่ยน พอเทียบรหัสชีวิตเราก็จะเข้าใจชีวิต ทีนี้ผมเลยฝากทุกคนว่าพยายามจำท่าให้ได้ก่อนนี่ประสบการณ์ผมจำท่าได้ก่อน เพราะว่าพอท่าปุ๊บพอมาถามปุ๊บจะได้รู้กันว่าอ๋อ ถ้า เทพนมอย่างเงี้ยท่าอย่างเงี้ยพอมาคุยมันจะง่ายขึ้น แล้วก็พยายามจำแต่ละท่าแต่ละท่าให้มันได้ค่อยค่อยร้อยเรียงเรียงแบบว่าอ๋อโอเคครับแล้วก็หมั่นฝึกฝนแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรยาก ถ้าเกิดเราตั้งใจจริงสามปีถึงบำบัดคนได้ก็คือแม่แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมประสบการณ์ความรู้ความรู้ทุกอย่าง ที่ให้ประสบการณ์อีกอย่างก็คือ ศิษย์พี่ก็คือรุ่นพี่ พอบางคนไปเจอพวกนี้เขาประสบการณ์เยอะเพราะบางคนเขาเป็นหมอนวดมาก่อนมีประสบการณ์เยอะเราก็ถามเขาบางคนเขาก็ใจดีเขาจะแนะนำสอนให้ เพราะฉะนั้นก็ให้รักกันไว้นะครับดีใจครับได้หมอเพิ่มเหมือนพระอาจารย์บอกพระอาจารย์จะสร้างโรงพยาบาลสร้างหมอเคลื่อนที่ผมก็พยายามตามพระอาจารย์ก็จะช่วยๆกันเพราะว่า คนไทยเจ็ดสิบล้านคนคนไม่สบายเนี่ยสามสิบห้าล้านหมอไม่พอหรอกครับแบ่งๆกันไป อยู่ที่ข้างบนก็จะจัดสรรคนไข้มาให้เรานี่คือเรื่องจริงครับ แล้วก็ไม่เกินกำลังเรา ไม่มีส่งคนไข้แบบ ไอ ซี ยู มาให้เราหรอกครับก็จะส่งมาทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะครับขอบคุณครับ
โลโลโลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองสาม โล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 หนึ่งสองเดี๋ยวคนต่อไปก็เป็น ศิษย์พี่เหมือนกันนะ from อเมริกานะ ชื่อโคโค่ใช่ไหม What's your name? โคโค่โคคาโคล่า อันนี้ you talk uh, what uh, chiropractic in uh, Thai, uh, America, how much for learning and for study, and you come here how many time and, and do uh, do working and learning, do the the books building. อ่า แนะนำก่อนเนี่ย นั่นนั่นน่ะเริ่มใหม่ เอารอดเอารอดนั่นขยับมาหน่อยเราเราเราแดดแดด นั่งแดดอ่ะโอเคโอเค อ่าใหญ่ใหญ่
Okay.
โอเค
Hello everyone, good morning. My name is Corey.
เอาโคเรีย
Corey. Oh,
โคเรีย
you can call me Coco.
โคโค่
Nickname, nickname. Uh, I come from U S A, uh, New York.
มาจากเมืองนิวยอร์กอเมริกา
I am thirty years
สาม
And I met Master Thanom about four years ago, right before the,
อยู่นครพนมมา ประมาณสี่
yeah, around COVID time.
ปี
I came here with a few other friends, and we stayed here together probably one month.
เขาเคยมาที่นี่เมื่อสี่ห้าปีก่อน ก็อยู่เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน
Yes, and we were helping to build the mud huts that you see over there
เขาบอกเขาเป็นทีมงานที่ช่วยสร้างบ้านดินศาลาหลังนั้นนะคะ
and the toilets.
ใครนอนบ้างเนี่ยหลวงพ่อนอนเนี่ยอันนั้นนานาชาติ
โควิดโควิด
เออ
โควิดใช่ไหมครับอาจารย์
international
โอเค
Yes, and we also uh, spent lots of time with Thanom learning different kinds of medicines, chiropractics, uh, singing bowls, many, many different things.
เออ ค่ะ
Thanom is an amazing man with lots and lots of knowledge, and every time I come here, it's an absolute pleasure uh, to be around him and spend time with him.
เขาบอกเขามาที่นี่ก็มาอยู่แล้วก็มาเป็นเพื่อนแล้วก็ติดตามพระอาจารย์ถนอมมาช่วยงานเป็นครั้งคราวอะค่ะ โอเค
Yes, and you want to talk about U S A? Yeah, in U S A we also have chiropractics. When I was very young, uh, my parents actually used to take me to get adjustments as well. And the cost for learning and for treatment is much, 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 much more expensive
เขา
uh,
เขาบอกว่า
than here in Thailand. For me, it would be impossible to learn. I would not have the money.
เขา บอกเขาปกติไม่ไม่ชอบเรียนแต่พอเรียนไปแล้วก็เออเรียนแล้วก็ก็มีความสุขแล้วก็ใช้งานได้ช่วยคนได้อะค่ะ
Yeah, so to have the opportunity to learn here with Thanom for a price that is affordable, and his technique is, I would say, much simpler and
เขา
probably more effective as well.
เขาบอกถ้าก็มีมีโอกาสมาเรียนแล้วก็ดีก็ขอให้ขอให้ใช้โอกาสแล้วก็เรียนรู้ให้ดีที่สุดนะคะ
Yeah, master, master technique, Master Thanom,
เขาบอกเป็น
he is the best.
ระดับชั้นครูนะคะ
Okay. If you have any questions, you can come up and talk to me now.
อยาก ถามอะไรเขาไหม
Uh, about four years you be learning,
Yeah, four, four.
and after four years, uh, you go back to uh, state,
Uh,
uh, or you still around there?
I usually don't go back to the U S A. I travel around a lot, many countries.
Uh-huh.
Two weeks ago, I came back from Australia.
Uh-huh. And what experience about the chiropractics? Uh, you share your experience.
Well, not so much. Mostly, I come back here for helping a little bit with the classes.
Mm-hmm.
Here every, every year, I would say I come back here to help.
So why you not stay here?
นะคะ
You not go around?
เที่ยวเที่ยวรอบโลกทั่วโลกอะค่ะ
Yeah.
And how do you like Thailand?
Yeah, I love to travel.
How do you like Thailand?
Yeah, I love Thailand.
What?
I lived in Thailand almost four years.
โอเค
And now I'm back again.
โอเค
So,
เคยมาแล้ว สี่ปีแล้ว
yeah, Thailand is like my second home.
ก็แวะเวียนมาบ่อยๆแล้วก็มาช่วยงานพระอาจารย์ค่ะ
I love it.
ชุดโควิดใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ช่วงรุ่นโควิดอันนี้รุ่นโควิด
โควิดใช่ไหม
อ่า
Do you come here during
โควิดกลับบ้านไม่ได้
pandemic?
two thousand, twenty eighteen, I come.
ปี สองพันสิบแปดอะค่ะโควิดมัน สองพันสิบเก้าไม่ใช่เหรอ
สิบเก้ายี่สิบแต่
เออเข้ามาก่อน
กลับบ้านไม่ได้
โอเค
นั่นแหละ
มาช่วงโควิดก่อนโควิดนิดนึงแล้วก็อยู่ยาวอะค่ะ
ใช่
ค่ะ
ตีเลย
โอเค thank you very much
โอเค
Okay, thank you.
Uh, when you go back uh, uh, Australia tomorrow up tomorrow
No, no, no.
no
Uh, February.
February
When will you go to Australia?
Yeah, maybe I go back to Australia in February. I'm not sure. I'm not sure yet.
เขาเขาบอกยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนก่อน
โอเค
เออ may I ask you
Live in the moment.
เขาเขา may may I ask you
Yeah.
how do you handle or manage about the visa when you travel so many countries?
Uh, yeah, it's not fun. It's, uh, it's difficult.
อือฮะ
Yeah, a lot of paperwork, a lot of, a lot of headache. But you can, yeah, I, I make it work. In Thailand, it's very easy now.
เขาบอก
The visa, it's very easy.
อืม โอเค เขา
You can do extensions and go to Laos, come back.
เขาบอกประเทศไทยนี่เป็นอะไรที่ดีมากนะเวลาวีซ่าอยู่หมดอายุอะอยู่ก็ไปต่อแถวชายแดนไปปุ๊บแล้วก็เข้ามาได้เลยอย่างโรงเรียนดิฉันเนี่ยมีฝรั่งมากเวลาสอนอยู่ไปสองเดือนสามเดือนเขาก็ต้องไปจอกเอาแถวอรัญประเทศหรือข้ามไปฝั่งลาวจอกแล้วก็กลับมาได้อีกสามเดือนหกเดือนแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะค่ะมาสอนสอนภาษาอังกฤษแล้วเขาได้ค่าตัวแพงมากมากเลยนะชั่วโมงละพันอ่ะครูไทยนี่ทำมายี่สิบกว่าปีได้ชั่วโมงละสองสามร้อยเองนะคะ
ไปไปฝรั่งดีกว่านะโอเค thank you very much
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะยังมีเวลานิดหน่อยนะพอดีเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็ขอเชิญอีว่าไม่ใช่อีว่าอะไรสมองนะ
If if ค่ะ
Evelyn.
ฮะ
Evelyn.
เอเวอเรนต์นะไม่ใช่อีว่าเอไลอ่ะไม่ใช่
Everett if if
เอเวอเรนต์โอเคไหลอ่ามาจากไชน่าอ่าหางโจว是杭州吗？
กวางโจว
啊，
Hangzhou.
หางโจวโอ
杭州，杭州啊，来来来来，讲几句话介绍啊，介绍你我你是从哪里来？你做做什么灵疗？什么疗？什么可以了？啊，为什么来喜欢这个推拿按摩？
Hello everyone, my name is Evelyn. Very pleased to meet you all. <laughs> I'm happy to be here, and uh, thanks for Corinne to introduce me to uh, DaLong Master. Um, so my